สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ KRUTLE Channel ชุมชนแห่งการเรียนรู้ที่สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองครับผม สำหรับวิดีโอตอนนี้ก็เป็นวิดีโอตอนที่สี่ ซึ่งเราอยู่ในเรื่องการดูแลอวัยวะภายนอก ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ในวิชาสุขศึกษาและพลศึกษาครับ นักเรียนพร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับผม ในวิดีโอตอนนี้นะครับเราก็จะมาดูว่าวิธีการดูแลรักษาอวัยวะในร่างกายเนี่ยเรามีวิธีอย่างไรกันบ้าง โดยอวัยวะแรกที่เราจะไปดูนะครับ นั่นก็คือตาครับนักเรียน วิธีการดูแลนะครับ ตาก็คือหนึ่งเลยนะครับ ไม่ให้นักเรียนใช้มือขยี้ตา เมื่อฝุ่นเข้าตา ก็ให้ล้างตาด้วยน้ำสะอาดนะครับ ข้อที่สองนะครับ เวลาอ่านหนังสือ ก็ควรจะอ่านหนังสือใน ที่ที่มีแสงสว่างเพียงพอนะครับ แล้วก็วางหนังสือเนี่ยให้ห่างจาก ระดับสายตาประมาณหนึ่งฟุต หนึ่งฟุตก็ราวๆสามสิบเซนติเมตรนิดๆนะครับ สามสิบจุดสี่แปด เซนติเมตร ประมาณหนึ่งไม้บรรทัดนะครับ ไม้บรรทัดยาวนะลูก ไม่ ไม่ ไม่ใช่ไม้บรรทัดสั้นนะครับ ข้อที่สามนะครับ ไม่ควรใช้สายตาจ้องมองสิ่งใดสิ่งหนึ่งในเวลานานๆนะครับ ไม่ควรใช้สายตาจ้องมองสิ่งใดสิ่งหนึ่งในเวลานานๆนะครับ อย่างเช่นสมมุติว่าการอ่านหนังสือเนี่ยครับ เต็มที่เลยเนี่ยยี่สิบห้านาทีนะครับ สิบห้าถึงยี่สิบห้านาทีเนี่ย ก็ควรจะหยุดพักบ้างนะครับ เพื่อให้สายตาได้พักบ้าง เนาะ ต่อไปนะครับ จมูก จมูกเนี่ยนะครับ นักเรียนต้องระวังไม่ให้อะไรมันเข้าจมูกนะครับ ไม่ให้สิ่งแปลกปลอมมันเข้าจมูก เนาะ แล้วก็ไม่ควรแคะจมูกเล่นนะครับ เพราะว่ามันเป็นเยื่อบุบางๆนะครับ ในโพรงจมูกมันอาจจะเกิดอาการอักเสบได้ ต่อมานะครับ ก็ไม่ควรสั่งน้ำมูกแรงๆนะครับ แล้วข้อที่สี่ก็คือหลีกเลี่ยงนะครับ การอยู่ที่ที่มีมลพิษหรือฝุ่นควันมากๆ ควรหลีกเลี่ยงนะครับ หรือว่าไม่งั้นก็ต้องใส่แมส เพื่อป้องกันฝุ่นควันพวกนั้น ต่อมานะครับ ก็จะเป็นหูครับนักเรียน หูเนี่ยต้องระวัง ไม่ให้สิ่ง แปลกปลอมนะครับ สิ่งใด สิ่งของต่างเนี่ยเข้าไปในหู เนาะ แล้วก็ไม่แคะหูเล่นนะครับ ตรงนี้อันตรายมาก คล้ายๆกับจมูกเลยนะครับ ไม่แคะหูเล่น แล้วก็ข้อต่อไปก็คือไม่ควรตะโกน ใส่หูกันนะครับ แล้วก็ระวังอย่าให้ น้ำเข้าหูนะครับต้องระวังเลยอย่าให้น้ำเข้าหู ถ้าปวดหูเนี่ยก็ต้อง รีบไปหาหมอเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็ควรหลีกเลี่ยงสถานที่ที่มันมีเสียงดัง เนาะควรหลีกเลี่ยงสถานที่ที่มันมีเสียงดังเช่นเขตก่อสร้างอะไรพวกนี้นะครับ ต่อมานะครับนักเรียนผม ถึงตรงนี้แล้วนะลูกนะผม ผมเนี่ย ก็ควรจะสระผมอย่างน้อยวันละ สองถึงสาม ครั้งนะครับ สองถึงสาม ครั้ง เช้าเย็นนะครับกำลังดีเนาะ สัปดาห์นะครับขออภัยด้วยสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งไม่ใช่เช้าเย็นนะลูกเพราะว่าถ้าเราสระเยอะๆสระบ่อยๆเนี่ยบางทีผมมันไม่แห้งมันก็มันก็ส่งผลเสียได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเวลาสระผมแล้วก็ควรเช็ดผมให้แห้งนักเรียนสังเกตว่าในภาพนี้เนี่ยผมยาวนะครับใช้เวลาเช็ดนานดังนั้นเนี่ย ทำไมถึงบอกว่านักเรียนควรจะตัดผมสั้นนะครับด้วย ข้อดีของมันคือพอเวลาเราตัดผมสั้นเนี่ยมันจะดูแลรักษาง่ายนะครับเช็ดแป๊บเดียวก็แห้งเนาะผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ย ผู้ชายก็จะแห้งเร็วกว่าผู้หญิงเพราะว่ามีผม ไม่เยอะนะครับผู้ชายถ้าตัดผมทรงนักเรียนเนี่ย สระเสร็จสักพักหนึ่งก็แห้งแล้วแทบไม่ต้องเช็ดอะไรมากมายนะครับเรื่องพวกนี้ก็จะช่วย รักษาความสะอาดของเส้นผมได้แล้วที่สำคัญนะครับก็ไม่ควรหวีผมแรงๆต่อมานะครับเป็นเรื่องของคอ อันนี้เป็นทรงผมนะครับสำหรับ ผมสั้นเนาะ ต่อมา เรื่องของคอนะครับก็จะต้องไม่หมุนคออย่างรุนแรง นะไม่หมุนคออย่างรุนแรง แล้วก็ ไม่เล่นรุนแรงนะครับ แล้วก็ต้องไม่เล่นรุนแรงด้วย แล้วก็ไม่วางของหนักไว้บนศีรษะนะครับ ต่อมานะครับนักเรียนผิวหนัง อ่าผิวหนังก็ต้องอาบน้ำอย่างน้อยวันละสองครั้งอ่าอันนี้วันละสองครั้งนะครับเช้าเย็น <coughs> หรือว่าเช้าก่อนเข้านอนอะไรประมาณนี้นะครับอย่างน้อยนะครับสามครั้งก็ได้แต่อย่างน้อยต้องวันละสองครั้ง แล้วก็ต้องเช็ดตัวหลังอาบน้ำทุกครั้งด้วยนะครับถึงตรงนี้แล้วนะครับนักเรียน ต้องเช็ดตัวหลังอาบน้ำทุกครั้งด้วย เช็ดให้แห้งนะครับที่สำคัญเนี่ยเสื้อผ้าที่เราสวมใส่ก็ ควรจะเป็นเสื้อผ้าที่แห้งไม่อับชื้นนะครับแล้วก็สะอาดด้วยเนาะ ต่อมาก็จะเป็นมือและเล็บนะครับมือและเล็บตรงนี้เนี่ย ก็ต้องล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหาร นะครับแล้วก็ตัดเล็บให้สั้นอยู่เสมอเพราะว่าถ้าเราไม่ตัดเล็บเนี่ยตรง ซอกตรงนี้ครับนักเรียนเห็นไหมครับมันก็จะเป็นที่สะสมของเชื้อโรคนะครับเราก็ควรจะตัดให้มันสะอาดนะครับ แล้วก็ไม่กัดเล็บนะไม่กัดเล็บ นะครับมือเราเนี่ยแต่ละวันเนี่ยเราไปจับสิ่งของเยอะแยะมากมายถ้าเราเอาปากไปสัมผัสก็เป็นช่องทางการรับเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายช่องทางหนึ่งเลยนะครับต่อมาเล็บเท้าเหมือนกันนะครับเท้าและเล็บคล้ายๆกับมือครับก็ล้างเท้าให้สะอาดนะครับแล้วก็ตัดเล็บเท้าเนาะแล้วก็สวมรองเท้าเมื่อ อยู่ นอกบ้านนะครับ ครูก็จะเน้นย้ำเวลาออกนอกอาคารเรียนก็ให้นักเรียนสวมรองเท้าเนาะ ก็จะประมาณนี้คาบนี้เอาหกนาทีนะครับไม่ยาวมาก สำหรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง แล้วก็อย่าลืมทำแบบทดสอบนะครับทำแบบทดสอบซึ่งเปรียบเสมือนกับแบบฝึกหัดเนาะเป็นการวัดความรู้ใน ระหว่างเรียนนะครับในระหว่างเรียนเพราะว่าถ้าเราเรียนกันปกติเนี่ยครูถามนักเรียนตอบครูก็จะสังเกตพฤติกรรมของนักเรียนได้นะครับว่าเออนักเรียนเข้าใจนะแต่ตรงนี้เนี่ยเราอยู่ ห่างกันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นครูจะดูว่านักเรียนเข้าใจมากน้อยเพียงใดก็ได้จากคะแนน แบบฝึกหัดหรือทดสอบนี้นะครับ ดังนั้นก็อย่าลืมเข้าไปทำกันเยอะๆนะครับสุดท้ายนี้เนี่ยถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับครูเติ้ลฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับจะได้พอเวลามีบทเรียนใหม่ๆขึ้นมามันจะได้เด้งเด้งขึ้นมาใน มือถือของนักเรียนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ